สวัสดีค่ะดิฉันอยากจะเรียนท่านวิทยากรนะคะที่อยู่บนแผนด้วยกันนะคะว่าจะไม่ใช้เวลาท่านเยอะเพราะว่าหลายท่านได้พูด cover เกือบเยอะๆแล้วนะคะ ส่วนทางด้านล่างดิฉันได้เห็นท่านอาจารย์หลายท่านนะคะเพื่อนร่วมธุรกิจในธุรกิจท่องเที่ยวหลายท่านที่รู้จักและคุ้นเคยกันนะคะก็สวัสดีนะคะ วันนี้ดิฉันคงอยากจะบอกว่า เรื่องของ AEC ดิฉันพูดมาเยอะมาก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีคนในห้องนี้นะคะเคยได้รับฟังที่ดิฉันพูดเรื่องของ AEC เพราะเป็นเรื่องของ Festival จริงๆ AEC คือ Festival ที่เราต้องเจอเราต้องพบนะคะเหลือเวลาอยู่อีกแค่ 903 วันเท่านั้นเองนะคะที่เราจะต้อง บอกว่าเปิดเสรีแล้วเราทำตามกฎ Blueprint นะคะของอาเซียน 10 ประเทศ สิ่งที่เป็นความสำคัญที่ดิฉันอยากพูดและเน้นเพราะว่าธุรกิจบริการ มีหลายสาขานะคะ ธุรกิจบริการเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศนะคะสำหรับ AEC และ Beyond ตอนนี้เราต้องมองแล้วนะคะว่าไม่ใช่เฉพาะอาเซียนอย่างเดียวเรามองหลายกรอบมากไม่ว่าจะเป็นบวก3บวก6นะคะหรือเปิดเสรีกับชิลียิ่งโดยปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยดิฉันต้องกราบเรียนเลยว่า ประเทศยุโรปนะคะต้องพูดเรื่องนี้ด้วยดิฉันอยากจะพูดนิดหนึ่งว่าประเทศยุโรป ตอนนี้นะคะตัดสิทธิในเรื่องของการส่งออกสินค้า ของไทยนะคะเข้าไปใน EU เคยอย่างเช่นสินค้าบางประเภทเนี่ยเคยเสียภาษีแค่ 5% เข้าไปใน EU ได้ตอนนี้เขาขึ้นเป็น 20% นั่นหมายความว่ายังไงคะคือจะทำให้สินค้าซึ่งเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าที่จับต้องได้ที่เรา export ออกไปเนี่ยเข้าไปใน EU ไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการที่ทำสินค้าส่งออกเนี่ยจะสู้ ประเทศเพื่อนบ้านเราไม่ได้เลยเพราะว่าเขามองว่า GDP เราโตแล้ว ทำไมดิฉันถึงต้องพูดตรงนี้เพราะว่าธุรกิจภาคบริการ เป็นธุรกิจที่สำคัญอย่างยิ่งยวดนะคะทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้มีผู้ประกอบการหลายท่านทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้มีคณาจารย์มีนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับในธุรกิจภาคบริการแยะ12 สาขานะคะมีภาคบริการท่องเที่ยวหรือธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งทำ GDP นะคะให้กับประเทศไทย 48% เยอะไหมคะ เยอะใช่ไหมคะดิฉันได้ยินเสียงตอบจากข้างล่างแสดงว่ายังไม่หลับกันนะคะ เรียนว่าธุรกิจภาคบริการและธุรกิจท่องเที่ยวยุทธศาสตร์ของชาติท่านเป็นผู้ที่อยู่ใน แนวหน้าของประเทศว่าท่านจะนำประเทศไทยขับเคลื่อนไปแบบไหนและเป็นอย่างไรนะคะวันนี้ท่านวิทยากรบอกดิฉันว่า ให้พูดเรื่อง MRA นะคะ เรื่อง MRA ดิฉันอยากจะเรียนนิดหนึ่งว่า MRA คืออะไรนะคะ หลายท่านคงรู้มากกว่าดิฉันแล้ว แต่ดิฉันอยากขอขมวดนิดเดียวนะคะว่า MRA คืออะไรเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจ แล้วเราก็จะไปพูดต่อนะคะ ท่านซื้ออาหารเนี่ยนะคะ เวลาท่านไปซื้ออาหารเนี่ย มีอย.ใช่ไหมคะ มีอย.อย.ท่านดูอะไรบ้างที่มันเป็นเรื่องของการกำกับอย.อย.คืออะไรคะอร่อยมาก หรือเปล่า ไม่ใช่ เวลาท่านซื้ออาหารท่านดูอะไรก่อนคะ ดูวันหมดอายุน่ะที่ท่านได้ยิน ดูวันหมดอายุดูอะไรอีกคะ ดูสีไหมของอาหาร ดูแพคเกจจิ้งของอาหารไหมคะ MRA ที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ คืออะไร เดี๋ยวที่ฉันอ่านให้ฟังเลยนะคะ จะได้เข้าใจกันตรงกันนะคะ เพราะว่าหลายคนกังวลหลายคน ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้ว MRA นี่เป็นกฎหมายหรือเปล่า ไม่ได้เป็นนะคะ MRA เนี่ย เป็นขบวนการนะคะที่ทางอาเซียนอยากจะตกลงให้พวกเราเนี่ยมี MRA เพื่อที่จะเคลื่อนย้าย ฝีมือแรงงานได้ง่ายขึ้น ยังไม่ได้บังคับใช้นะคะ ยังไม่ได้บังคับใช้ และจะยังบังคับใช้ในประเทศไทยไม่ได้ อย่างที่ท่านอุดมได้พูดมาแล้ว เพราะว่าเรามีพรบต่างด้าว ไม่ใช่คนเขมร จะเข้ามาทำงานได้ทันทีไม่ใช่นะคะ การ transfer คนทำงาน จะต้องเป็น intra company คือหมายถึงว่าเขามีสาขา นั่นคือเขาต้องอยู่ในโหมดที่เป็น mode of commercial presence ก่อน คือเขาต้องมาตั้งสาขาในประเทศไทยก่อน แต่ชัวร์ว่าเกิดแน่เพราะว่าการเปิดเสรีอาเซียน ให้สิทธินะคะ อาเซียนด้วยกันเนี่ยลงทุนได้อย่างน้อย 70% นะคะ อย่างน้อย 70% หมายความว่าลงทุนได้ 100 ใช่ไหม ถูกต้องนะคะ หมายถึงเขาลงทุนได้ 100% นะคะ ดิฉันพูดไม่ผิดแน่ค่ะ บางคนสงสัย เอ๊ะ จริงหรือเปล่า จริงๆค่ะ แต่ต้องเข้ามองอีกทีว่าเรามีกฎหมายบางเรื่องในประเทศไทยที่ ยังคุ้มครองเราอยู่ แต่นะคะ เมื่อเราต้องไปถึงวันนั้นอีก 900 กว่าวันเนี่ย กฎหมายที่เรามีอยู่ในประเทศไทยจะต้องถูกเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงเพื่อให้สอดรับ หรือกฎบัตรของทางอาเซียนเนี่ยจะต้องมาโอเวอร์รูกฎหมายประเทศไทย พอนึกออกนะคะ ตอนนี้ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะ แต่เราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงกฎหมายแน่นอนเพื่อให้สอดรับกับ AEC แต่ก็นานนะคะ เพราะว่ารัฐสภาเราทะเลาะกันเรื่องอื่นอยู่นะคะ เขาไม่มีเวลาพอที่จะมาแก้กฎหมายหรือจะมาปรับปรุงกฎหมาย เพื่อให้เท่าทันและคุ้มครองเราหรือพัฒนาความสามารถของคนไทย MRA คืออะไรคะ MRA ก็คือการที่ ผู้ให้บริการเนี่ยนะคะได้รับการรับรองคุณสมบัติ ในวิชาชีพของเขา โดยหน่วยงานนะคะในประเทศของตน และคุณสมบัติตรงนี้จะคล้องจองนะคะกับประเทศอื่นๆ ซึ่งอาจจะตกลงกันระหว่างเรากับมาเลเซียหรือเรากับลาวสมมุตินะคะ หรือตกลงกันทั้ง 10 ประเทศก็ได้ ทีนี้ต้องเรียนนิดนึงนะคะว่า MRA เนี่ยสำคัญ สำคัญแล้วดิฉันชอบ ดิฉันเห็นด้วย ในฐานะเป็นผู้ประกอบการที่ทำบริษัททัวร์มา 20 กว่าปี เพราะว่าการที่เราทำ MRA เนี่ยนะคะ เพื่อเราจะพัฒนาตัวของเราเอง ผู้ประกอบการเอง ถ้าท่านไม่พัฒนาการทำงานของท่านนะคะ ท่านก็จะ ทำให้ประเทศไทยเนี่ยค่ะ ไม่ได้ TTCI นะคะ อย่างที่ท่านอาจารย์ท่านแรกได้พูดไป เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ human capital เลย หรือไม่ได้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนา คนในสังคมหรือคนในประเทศเรา ดิฉัน อาจจะพูด ลักษณะครอบคลุมไปก่อนนะคะ แต่สิ่งที่ดิฉันอยากจะกล่าวเรียน ตัวนี้นะคะสำคัญ มาก ท่านมีชีตอยู่นะคะ จะเป็นสไลด์ที่ประมาณที่ 8 ในชีตของท่าน ยุทธศาสตร์ถึงเรื่องภาคบริการเนี่ยนะคะ เราพูดกันเรื่องของการท่องเที่ยว เราไม่สามารถที่จะละ องค์ประกอบอื่นๆไปได้ บริษัททัวร์นะคะ ที่พักโรงแรม การขนส่ง วัฒนธรรมของเรานะคะ แหล่งพลังงานไฟฟ้า ถนนหนทาง ผู้ผลิตอาหาร ร้านอาหารนะคะ โครงสร้างพื้นฐาน หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลเกี่ยวข้องหมด แล้วเหล่านี้เป็นภาคบริการเกือบทั้งสิ้นนะคะ ภาคบริการเหล่านี้มี ห่วงโซ่บริการที่เกี่ยวข้องกันแยะมาก แรกที่ท่านอยากพูดในประเด็นของผู้ประกอบการไทยนะคะ คือบริษัททัวร์ ในฐานะที่มีหลายท่านที่อยู่ในบริษัททัวร์ที่เข้ามาร่วมสัมมนาในวันนี้ สิ่งหนึ่งจำไว้ให้มั่นในใจเลยนะคะว่า if you are not online you are not on sales ธุรกิจท่องเที่ยวตอนนี้ไม่ว่าเป็นโรงแรมหรือบริษัททัวร์หรือร้านอาหาร การจองนะคะผ่าน การ booking ซึ่งผ่านอินเทอร์เน็ต เกือบทั้งสิ้น 60-70% ใช่ไม่ใช่คะ ใช่ แล้วบริษัททัวร์ พวกเราอยู่ที่ไหน ดิฉันกำลังจะบอกว่า MRA ดีเพราะว่าจะทำให้เราพัฒนา ให้เรารู้ว่า ถ้าเรายังเป็นบริษัททัวร์เป็น SME เป็นโรงแรม SME นะคะ เป็นโรงแรมที่อาจจะไม่ได้มีเงินทุนเยอะเท่ากับโรงแรม chain ที่เป็นอินเตอร์ต่างประเทศ แต่เราจะยังสามารถพอที่จะอยู่ได้ ถ้าท่านสามารถพัฒนาบริษัทหรือองค์กรของท่านหรือคนของท่านนะคะ ให้เข้ามาตรฐานวิชาชีพซะก่อน การเข้ามาตรฐานวิชาชีพ ทำให้ท่านพัฒนาทักษะ หมายความว่าถ้าท่านได้ MRA ถ้าท่านผ่านวิชาชีพนี้เหมือนกับท่านผ่านอย.ละค่ะ เข้าใจนะคะ ถ้าท่านผ่านอย.ท่านก็ จะไม่เป็นสินค้าที่ ด้อยคุณภาพ ท่านจะไม่เป็นของหรือเป็นอาหารที่เสียแล้ว ท่านจะ บวกราคาได้ การอยู่ใน industry นี้นะคะ ใน tourism เนี่ย ท่านจะต้องพยายามที่จะทำให้ industry นี้เนี่ยเป็น high value industry เป็น industry ที่ทำเงิน เป็น industry ที่ ขายของราคาแพง แล้วของราคาแพงจะมาจากไหนคะ ใช่คุณภาพไหมคะ MRA เป็นสิ่งหนึ่งนะคะ เป็นบันไดขั้นที่หนึ่งที่ท่านต้องขึ้นไปยืนให้ได้ซะก่อน มันไม่ยากนะคะ ขึ้นไปยืนได้ปุ๊บ ถ้าท่านผ่าน MRA ท่านก็สามารถที่จะไปปรับในเรื่องของการเข้าสู่มาตรฐาน ซึ่งกรมการท่องเที่ยวไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว เราต้องปรับมาตรฐาน เราต้องมีมาตรฐานในการชี้วัดในการทำงานของเรา มาตรฐาน ของอาหารเรารู้อยู่แล้วว่า 1 จะต้องไม่ใส่ สิ่งของบางอย่าง หรือไม่มีฟอร์มาลีน ไม่มีสิ่งที่เป็น toxic กับตัวเราถูกไหมคะ อาหาร แต่ถ้ามาตรฐานในเรื่องของภาคบริการคืออะไรคะ ความรวดเร็วไหมคะ ใช่ไหมคะ ความพึงพอใจ ใช่ไหมคะ ของลูกค้า ความพึงพอใจของลูกค้า สิ่งเหล่านี้จะ เป็นตัวชี้วัดนะคะ ให้ธุรกิจของท่านหรือแต่ละท่านที่เป็นปัจเจกบุคคลในที่นี้ สามารถทำงานนะคะ แล้ว คนที่เขาใช้บริการของท่านเนี่ยยินดีที่จะจ่ายเงินท่าน เพราะว่าท่านมีมาตรฐานท่านมีอย.ถูกไหมคะ สินค้าที่มีอย.กับไม่มีอย.ถ้าราคาเท่ากันท่านเลือกซื้ออะไร ซื้อสินค้าที่มีอย.อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจำเป็นไหมคะที่ท่านต้องปรับ กลยุทธ์ตัวท่านเอง องค์กรท่านเองให้ได้มาตรฐาน MRA ให้ได้ซะก่อน อันนี้เป็นเรื่อง ง่ายๆเลยที่ท่านต้องทำนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนว่า เราต้องเดินไปด้วยกัน เมื่อกี้ที่ท่านพูดว่าการ ที่ท่านไม่มีสินค้าทางด้านธุรกิจท่องเที่ยวของท่านออนไลน์ ท่านก็ไม่ได้ on sale คือไม่มีใครเห็นสินค้าของท่านถูกไหมคะ เราผู้ประกอบการไทยมีสตังค์หรือเปล่าคะที่จะทำเว็บไซต์ที่จะต้องมีเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆนะคะใหญ่ๆหมายถึงมีความจุเยอะๆมีคนเข้ามาดูข้อมูลพร้อมๆกันหลายๆล้านคนหรือ 2-3 ล้านคน ตรงนี้ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ที่มีความจุและความเร็ว นี่ก็หลายล้านเข้าไปแล้วนะคะในการทำ Database อีกในการทำ Automatic Booking ทำให้ซัพพลายเออร์สามารถ key in ข้อมูลถ้าท่าน ให้เขาปรับราคาได้บนเว็บไซต์ของท่านนี่เป็นเรื่องที่ลงทุนเยอะมากแล้วดิฉันถามว่าผู้ประกอบการไทย มีสตังค์พอไหม น้อย ดิฉันตอบได้เลยว่าน้อยมาก แต่ประเด็นที่สำคัญที่ดิฉันกำลังจะเรียนทุกๆท่านนะคะ ว่า MRA ท่านรู้แล้วว่าสำคัญต้องทำโอกาสท้าทายเป็นอย่างไร จะเรียนต่อไปนะคะว่าดิฉันอยากเล่าให้ฟังหนึ่งเรื่องนะคะเกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา แล้วท่านก็ต้องเอามาเทียบเคียงกันว่าสิ่งที่ดิฉันกำลังจะพูดมันจะเกิดกับเราหรือเปล่า มันจะเกิดกับประเทศของเราหรือเปล่า ประเทศฟิลิปปินส์ เมื่อ 20 ปีที่แล้วตอนที่ดิฉันเป็นเด็กๆดิฉันมีพี่ชายที่ต้องการที่จะไปเรียนที่ฟิลิปปินส์ เพราะบอกว่าฟิลิปปินส์ภาษาดีและมีหลักสูตรที่ใช้ได้ทีเดียวจริงไม่จริง ถ้าคนรุ่นดิฉันนะคะอายุประมาณนี้นะคะคงจะรู้ว่าฟิลิปปินส์เมื่อก่อนนี้เขาโอเคเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องการศึกษาและเรื่องภาษาใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้มีใครอยากไปเรียนต่อที่ฟิลิปปินส์ไหมคะ ไม่มีเพราะอะไรเรากำลังจะอยู่ใน phase ตรงนั้นนะคะฟิลิปปินส์เมื่อก่อนนี้เป็นประเทศที่มีการท่องเที่ยวที่ดีมาก ถ้าเขาพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศเขานะคะเขาจะได้ภูเก็ตนะคะมากกว่า50 เกาะ ถ้าเขาพัฒนาไปในทิศทางที่ดีเขามีภาคเกษตรกรรม ที่ดีเมื่อก่อนนี้แต่เขาไม่ได้ทำเกษตรกรรม เขา enjoy liberalization มาก เขา enjoy การค้าเสรีประเทศของเขาเปิดการค้าเสรี ทั้งในเรื่องของภาค service ด้วยนะคะนั่นหมายความว่าประเทศที่พัฒนาซึ่งอยู่ทางเหนือ ของโลกขั้วโลก โลกของเรานะคะ ถ้าดิฉันพูดถึงเรื่องของ developed country หรือประเทศที่พัฒนาแล้ว เราคงรู้ว่าคือประเทศไหน ประเทศของเราคือประเทศกำลังพัฒนา ดิฉันยังคิดว่าเรากำลังพัฒนาอยู่นะคะ แม้ว่าเราจะดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศก็แล้วแต่ ประเทศที่พัฒนาแล้ว มักจะใช้ คำว่าเปิดเสรีภาคบริการ เพื่อไป colonize ประเทศที่ รู้ไม่เท่าทัน colonize คืออะไรคะ ไปยึดครองทรัพยากรธรรมชาติ ไปยึดครอง ประชากร ไปยึดครองวัฒนธรรม แล้วเรื่องจริงก็คือว่าใครมีเงินนะคะ ก็ซื้อได้ทุกอย่าง ซื้อได้ทุกกิจการ และซื้อคนด้วย ใครไม่มีเงินก็ต้องทำอะไรคะ ขายกิจการหรือเปล่าคะ เราไม่อยากขายใช่ไหมคะ ดิฉันคนหนึ่งละค่ะ ไม่ยอมขายแน่นอน ไม่ขายเพราะว่ายังมีทางออก ทางออกทำยังไงคะ ไม่ใช่ดิฉันจะคิดได้ ท่านต้องช่วยคิดด้วย ประเทศฟิลิปปินส์ที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่าเขา enjoy liberalization มากเลย เขาสั่งสินค้าเข้ามา เพราะว่าการเปิดเสรีการค้าไม่ใช่เฉพาะบริการอย่างเดียวนะคะ เปิดเสรีการค้านี่เพื่อลดอุปสรรคในการ เคลื่อนย้ายสินค้าและบริการ นั่นหมายความว่าสินค้าเข้ามาประเทศเราแล้วเราไปประเทศเขาก็เป็นศูนย์ ไม่มีภาษีแล้วนะคะ ตอนนี้สินค้าที่ขายในอาเซียนตอนนี้ลดเกือบหมดแล้ว ถึงแม้มี tariff ก็เรื่องของข้อจำกัดอุปสรรคเรื่องของ non tariff barrier นี่ก็ถูกลดออกหมดเลย เพราะฉะนั้นสินค้าราคาถูก เข้ามาในฟิลิปปินส์เยอะมากเมื่อสมัยก่อน แล้วเขาก็ enjoy มาก เขาก็ลืมนึกไปว่าเขาต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวและภาคของเกษตรกร เกษตรกรรมของเขา เขาลืมตรงนี้ไปหมดเลย เขา enjoy แล้วประเทศฟิลิปปินส์เป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้ ขายแรงงานใช่ไหมคะ ขายแรงงานและ ไม่ค่อยมีกิจการของตนเอง เป็นอะไรคะ เป็นพนักงานใช่ไหมคะ ท่านอยากเป็นแบบนั้นหรือเปล่าคะ ไม่มีใครอยากเป็นหรอกค่ะ ดิฉันขออภัยนะคะ เขาทำงานได้ดีนะคะ เราคนไทยก็ทำงานได้ดีมาก แต่เราต้องคำนึงถึงนะคะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ย แล้วเราจะทำยังไง เราควรที่จะปกป้องไหม เราควรจะที่จะทำอย่างไร ดิฉันย้อนกลับมานะคะว่า MRA เป็นหนทางหนึ่งนะคะ ที่ สำคัญแล้วเราต้องทำให้ได้ และท่านต้องกลับมามองดูตัวเรานะคะ ใกล้ๆตัวเราเนี่ย มองไปโอเคในรัศมีแค่ประมาณ 20 กิโลเมตรก็ได้นะคะ จากตัวเราหรือออฟฟิศของเรา เพื่อนๆท่านข้างๆเนี่ย วันนี้ท่านมาท่านรู้จักกันหรือยังคะ รู้จักไหมคะที่ท่านให้เวลา2 นาทีช่วยกรุณาแนะนำตัวซึ่งกันและกันหน่อยได้ไหมคะ ข้างๆท่านนะคะ สำคัญที่สุดในภาคบริการ 2 นาทีค่ะดิฉันอยากให้ท่านแนะนำตัวท่านเองให้รู้จักกันหน่อยได้ไหมคะ ข้างๆ รู้จักไหมคะ เซฮัลโหลกันหน่อยได้ไหมคะ สำคัญที่สุดเลยนะคะในภาคบริการธุรกิจท่องเที่ยวคือเครือข่ายที่ท่านต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ให้ได้ ภาคบริการท่องเที่ยวสิ่งที่สำคัญที่สุดจะชนะได้หรือไม่ได้เนี่ยนะคะ อยู่ที่ เครือข่ายและคนเท่านั้นเอง และความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า จะแพ้ชนะกันอยู่ที่นี่เหรอคะ ดิฉันไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ประเภทอื่นนะคะ อย่าเข้าใจผิด ความสัมพันธ์ที่ดีการสร้างความพึงพอใจให้ลูกค้า เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ดิฉันอยากจะบอกว่าณวันนี้ถ้าถามดิฉันนะคะ ในลักษณะของการเป็น SME เนี่ย ดิฉันยังบอกเลยว่า บางเรื่องดิฉันยังใช้ธนูอยู่เลย ไม่ได้ใช้ snapper นะคะ เพราะเราไม่มีเงินลงทุนพอ เราไม่มีศักยภาพพอ และเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ IT มากพอ ในธุรกิจภาคบริการคนที่จะเป็นเจ้าครองได้เลยคือต้อง รู้เรื่องเทคโนโลยี The rise in technology is the core importance เลยนะคะสำหรับความ success หรือ ว่าท่านจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าในภาคของธุรกิจบริการและการท่องเที่ยว สำคัญที่สุด IT และภาษา หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ IT and languages สำคัญมาก ท่านพูดภาษาลาวได้หรือยัง เว้าลาวได้ไหมคะ ตอนนี้ลองไปดูที่ชายแดนลาว พูดภาษาไทยป๋อเลย คนเขมรพูดภาษาไทยป๋อเลย ปรืดเลยค่ะ ต่อรองเก่งกว่าเราด้วย เราพูดได้หรือยัง สำคัญมาก ประเด็นหนึ่งที่ดิฉันอยากจะกล่าวเรียนด้วยนะคะว่าที่ได้พูดไปว่าเกี่ยวกับเรื่องของการ มีเครือข่ายที่ดีนะคะ คนไทยเราอยู่ด้วยกันเราไม่ค่อยรักกันนะดิฉันรู้สึกอย่างนั้นชอบทะเลาะกัน หรือถ้า บางท่านไม่ได้ทะเลาะกันดิฉันต้องกราบขออภัยนะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยเราจะมองคนข้างๆเราอะใน 20 กิโลเมตรเนี่ยว่าเป็นคู่ต่อสู้เรา ต้องเปลี่ยนความคิดนี้ ถ้าเราเปิดเสรีเมื่อไหร่นะคะ อีก 900 กว่าวันเนี่ย หมายความว่า เราก็ต้องปฏิบัติ ต่อคนในชาติอาเซียนเยี่ยงชาติเหมือนกัน คือต้อง ปฏิบัติกับเขาอะค่ะ เหมือนกับคนในชาติ ความคิดของเรา เราต้องเป็นมิตรกับเขา เราต้องเข้าใจวัฒนธรรมของเขา แต่ตัวของเราเองเมื่อสักครู่ที่ท่านได้เรียนว่าท่านรู้จักกับคนข้างๆหรือเปล่า ตรงนี้สำคัญ เพราะจะแพ้หรือจะชนะหรือเราจะยังอยู่ได้ในธุรกิจนี้ เราต้องมีเครือข่ายที่ทำให้เขาสู้เราไม่ได้ เครือข่ายที่ว่านี้เพราะว่าเรารู้จักประเทศไทยดีพื้นที่ทุกอนูบนแผ่นดินนี้คือของเรา บางทีเขารู้จักมากกว่าเรา แต่ถ้าเราจับมือกันนะคะ here and there ตรงนู้นตรงนี้เดี๋ยวทัวร์วัดนะคะ ต้องใช้ไกด์ สนิทกับพี่พี่ไกด์ซะ รักพี่พี่ไกด์ซะ อย่าให้พี่ไกด์ ไปรักชาติอื่น คนชาติอื่นมากกว่าพวกเราที่เป็นผู้ประกอบการ โรงแรมก็เหมือนกัน พยายามอย่าไปตัดราคาโรงแรมเลย เราคุย เราได้อย.แล้วเมื่อกี้นี้ เราได้ MRA เมื่อสักครู่นี้แล้ว มาตรฐานที่เราได้ บัตรตรงนี้นะคะ คุณวุฒิที่เราได้ผ่าน MRA อีกไม่นานนะคะ เขาจะเอามาตรฐานการได้บัตร MRA นี้ ไปอยู่ในกลุ่มของอาเซียน แล้วประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยเราได้รับเกียรติมากเลยนะคะ ในการที่เราเป็นผู้นำในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยว แล้วเขาให้เราเนี่ยค่ะเป็นพี่ใหญ่ ในการที่จะ ดำเนินนโยบายว่า MRA เนี่ยนะคะ หรือ competency เนี่ยมีอะไรบ้างที่ควรจะทำ เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของเรา ที่เราจะต้องเซตเอาไว้ ให้เทียบเคียง และให้คนไทยทำได้ แล้วถ้าเราสามารถทำให้ ประเทศเพื่อนบ้านเราอีก 9 ประเทศยอมรับ ในสิ่งที่เราสร้างกรอบเอาไว้แล้ว เราต้องตั้งสภาวิชาชีพนะคะ อย่างที่ท่านวิโรจน์พูดเนี่ยค่ะ สภาวิชาชีพเรื่องของธุรกิจภาคบริการ แล้วต่อมานะคะ คนในอาเซียนด้วยกันเมื่อต้องการไปทำงาน แล้วเราตั้งตรงนี้แล้วค่ะเป็นยุทธศาสตร์เลยว่าเขาจะมาขอ ใบมาตรฐานนี้เขาต้องจ่ายเงินเรา เราได้เงินเยอะไหมคะ 600 ล้านคนเนี่ย เยอะ เราต้องทำให้ได้ แล้วเราต้องรีบทำ กรมการท่องเที่ยวต้องเป็นพี่ใหญ่นะคะต้องเป็นผู้ที่จะทำในเรื่องนี้ทำให้ได้ให้แล้วเสร็จ สิ่งที่ดิฉันก่อนที่จะจบเพื่อที่จะให้ท่านพรตนะคะได้มีเวลาพูดเพราะว่าท่านอาจจะง่วงนอนแล้วหรือไม่นะคะก็คือดิฉันมีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่คะ อ๋ออีก3นาทีสบายมากเลยค่ะ3นาทีที่ดิฉันอยากจะกล่าวก็คือว่า ดิฉันอยากเรียนจริงๆเลยนะคะว่า เราต้องจัดทำแผนกลยุทธ์ด้านทรัพยากรมนุษย์ เพื่อให้แข่งขันเรื่องของด้านของฝีมือให้ได้ ทรัพยากรมนุษย์เป็นเรื่องที่สำคัญมากในธุรกิจภาคท่องเที่ยว นะคะ เราต้องมีทักษะในเรื่องของวิชาชีพ เราต้อง มีทักษะเรื่องภาษาในกลุ่มของอาเซียนด้วยกันเอง และคนที่จะอยู่รอดได้นะคะคือคนที่ จะต้อง มีเทคโนโลยี proponent ก็คือต้องรู้เรื่องเทคโนโลยีสำคัญมากๆนะคะแล้วเอานำมาใช้ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะที่ฉันอยากจะเรียนเลยว่านี่คือหัวใจเลยค่ะของธุรกิจภาคท่องเที่ยว แล้วเราต้องบอกรัฐบาลด้วยว่าต่อไปนี้ต้องให้ความสำคัญกับภาคธุรกิจท่องเที่ยวและภาคบริการ เพราะว่าเราคือพระเอก เราคือพระเอกจริงๆนะคะในอีก3ปี5ปีข้างหน้าหรือในอีก20ปีข้างหน้าจากนี้ไป ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขา นำเรื่องของภาคบริการ มาเป็นสินค้าในการขับเคลื่อน และประเทศที่พัฒนาแล้วมักจะนำเรื่องของคำกล่าวอ้างว่า Trade Liberalization in Services มายึดครองประเทศที่ เตรียมตัวไม่ทัน ตรงนี้สำคัญมาก เราต้องทำกฎหมายของเราขึ้นมานะคะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาที่รัฐบาลอยากจะได้ เงิน2ล้านล้านบาทนะคะหรือมีประชากรที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยซึ่งปีนี้ถึง20ล้านแน่ๆนั่นคือหมายความว่าต้องการ50ล้าน50ล้านของนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในประเทศไทยเยอะมาก เขาจะต้องช่วยเรา จ่ายนะคะ เราไม่ต้องการที่จะให้ประเทศนี้เป็น dumping zone ของเขา เขาเข้ามาเขาต้องบริโภคค่ะเขาต้องใช้น้ำมันจะมีน้ำเสียเกิดขึ้นเยอะมากมีขยะที่จะต้องจัดเก็บ สิ่งเหล่านี้ เราต้องเก็บนะคะแล้วเราต้องเอาไปบวกนะคะอยู่ในทัวร์แฟร์ของเราเราไม่ให้เขาใช้ทรัพยากรธรรมชาติของเราฟรีๆดิฉันกำลังจะบอกว่าเราต้องขายทรัพยากรธรรมชาติของเราขายวัฒนธรรมของรุ่น ปู่พ่อแม่ของเรานะคะมรดกตกทอดของเรามา ในราคาที่สูงค่ะไม่ใช่ในราคาที่ถูกๆหรือเป็นศูนย์เหรียญหรือไปลดราคาให้เขา ท่านต้องพัฒนาฝีมือของท่านขึ้นมา เพื่อที่เขายอมรับว่าท่านมีมาตรฐานและเขาต้องยอมที่จะจ่ายนะคะ เราถูกเกินไปค่ะ เราควรไม่ยอมอีกต่อไปแล้วนะคะเพื่อเราจะได้อยู่รอดแล้วทุกท่านก็จะได้มีรอยยิ้มสักทีนะคะว่าเราทำธุรกิจนี้เรายังมีกำไรเรายังอยู่ได้ไม่ใช่เหลือแต่กางเกงในนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณ สม